นะครับ ท้องแล้ว บ่ฮู้ว่าสิได้จักโตนะครับเนาะ กะถ้าเบิ่ง 3-4 เดือนนะครับเนาะ 114 มื้อ ตอนนี้หาได้ 23 มื้อนะครับ กะท้องก็สิประมาณนี้นะครับ กะขอบ่หลุด 10 โตก็ยังไคเนาะ อันนี้ผสมเทียมหลอดเดียวครับผม ผสมเทียมหลอดเดียว ผสมเมื่อวันที่ 13 มิถุนายนนะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 6 แล้ว 6 กรกฎาแล้วนะครับ ก็ผ่านแล้วครับตอนนี้